กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ Squid Game ค่อนข้างดังมากๆในประเทศไทย ซึ่งผมได้ไปเจอคลิปครับที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับ Squid Game อีกแล้ว นั่นก็คือการเอาหุ่นยนต์นะครับเด็กผู้หญิงเนี่ยที่อยู่ใน Squid Game ครับที่เป็นคนนับเลข A E I O U นะครับไปตั้งไว้กลางห้างครับแล้วเรามาดูกันว่าปฏิกิริยาของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนเครดิตของคนเล่นนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ